วิชัยเป็นชายหนุ่มที่มีชีวิตเรียบง่าย มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เขาหงุดหงิดได้ทุกวันก็คือ ไอ้ตูบ หมาของเมียเขา ไอ้ตูบเป็นหมาแสนรู้ ขี้อ้อน และฉลาดเป็นกรด เมียของวิชัยหลงรักมันอย่างหัวปักหัวปำจนบางครั้งจะดูเหมือนว่าเขาเองจะถูกลดความสำคัญลงไปเสียด้วยซ้ำ โอ้ย หมา ก็แค่หมาทำไมต้องรักมันนักรักมันหนาด้วย วิชัยบ่นพึมพำทุกวัน ในใจลึกๆเขาก็หมั่นไส้ไอ้ตูบอย่างรุนแรง และแล้วเขาก็ตัดสินใจจะกำจัดมันซะ เย็นวันหนึ่ง วิชัยอุ้มไอ้ตูบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปจนถึงหน้าปากซอย แล้วจากนั้นเขาก็วางมันลงบนฟุตบาท ไปเลยไอ้ตูบ เจอกันชาติหน้าแล้วกันยาฮูไอ้ตูบ เอียงคอมองหน้าเขากระดิกหางเบาๆ แล้วมันก็วิ่งตื้อกลับบ้านไปก่อนเขาเสียอีก โถ่เว้ยไอ้หมาเวรวิชัยสบถออกมาอย่างหัวร้อน พอขี่รถกลับมาถึงบ้าน เมียเขาก็กำลังลูบหัวไอ้ตูบอย่างเอ็นดู ดูสิคะพี่ ไอ้ตูบมันกลับมาก่อนพี่เสียอีก วิชัยกัดฟันกรอบกรอบคราวนี้เขาต้องเล่นใหญ่กว่าเดิม รุ่งเช้า วิชัยอุ้มไอ้ตูบขึ้นรถ ขับพามันออกไปต่างอำเภอ ผ่านทุ่งนา สะพาน และถนนลูกรังอันแสนเปลี่ยว เขาหย่อนมันลงข้างทาง ไปซะ คราวนี้เอ็งไม่มีวันกลับมาได้แน่ <laughs> จากนั้นเขาจึงขับรถกลับบ้านด้วยความสบายใจ แต่ทันทีที่เปิดประตูบ้าน ไอ้ตูบ ไอ้ตูบยืนหน้าสลอน กระดิกหางรัวๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมียเขาหัวเราะชอบอกชอบใจ ดูสิคะพี่ ไอ้ตูบกลับมาก่อนพี่อีกแล้ว วิชัยกำหมัดแน่น ได้ คราวนี้เอ็งไม่รอดแน่ ไอ้ตูบ วันถัดมา วิชัยอุ้มไอ้ตูบขึ้นรถอีกครั้ง คราวนี้เขาขับไปไกลกว่าเดิม ผ่านป่า ผ่านภูเขา ผ่านแม่น้ำ วิ่งวนไปวนมา เพื่อให้มันหลงทางจำทางกลับบ้านไม่ได้ จากนั้นเขาจึงปล่อยมันลงข้างทาง ไปเลยไอ้ตูบ ไปเลย และอย่ากลับมาอีกนะ จากนั้นเขาก็ขับรถกลับบ้าน ผ่านไปเป็นชั่วโมง เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ มองไปรอบๆ ถนนที่เคยดูคุ้นเคย มันผิดปกติ เฮ้ย กูหลงทางว่ะ ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เมียโทรมา วิชัยรับสายทันทีแล้วพูดขึ้นว่า แม่ ไอ้ตูบอยู่บ้านไหม อยู่สิจ๊ะ ทำไมเหรอ เรียกมันมารับโทรศัพท์หน่อย กูหลงทาง